เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้คุณผู้ชมก็อยู่ในรายการ EASYOVERGAME กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ก็อยู่ใน map เอาชีวิตรอดจากไอ้หัวกลมๆนะครับผมถามว่าไอ้ชื่อนี้มาจากไหนครับไอ้เฟรมเป็นคนบอกนะครับผมมาอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับผมว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับผม Let's go อะไรเอ้ย
พี่ตู
เล่นไงเล่นไงอะ
เจอของเจอของพี่เจอของตอน
โอ้ยนี่ไงมี hammer ด้วย
ไม่ถ้าเนี่ย
ชีวิตรอด
เอาไอ้เหี้ยกู ping
นี่แหละพี่ถ้าเวลาผมเล่นเกมผีก็เป็นอย่างนี้แหละพี่
มันจะมีตัวกลมๆอยู่
ping อ่ะ
ใช่พี่ต้องเผา
เพื่อน
พี่ตูนมองหน้าผม
แล้วทำไมเสียงมันเข้าหูข้างเดียววะไอ้เหี้ยหูฟังกูควยอะไรเนี่ย
พี่ตูนมองหน้าผม
ผมทำอะไรผิดเนี่ยพี่
พี่ตูน
อะไร
มองหน้าผมพี่มองหน้าผม
โอ้เยอะ
มองหน้าผมมองหน้าผม
ลงบัญชีกันลงมา
มัน ping อ่ะ ping 6,000เลยหูเด็กโคตรกากอ่ะ
โอ้ยพี่โอ้โห
ไปผมกำลังไปโรงพยาบาลที่ผีอยู่ในโรงพยาบาล
อะไรอะไรพี่อยู่ในโรงพยาบาลผี
ผีอยู่ในโรงพยาบาล
ผมไม่ไปไหนละ
อะไร
มาดูมาดู
โอ้
เฮียเฮีย
มาดู
ไอ้นั่นน่ะเหรอเอาชีวิตรอดจากไอ้กลมๆมันน่ากลัวตรงไหนวะเฮีย
เอ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วไอ้น้องพี่มาช่วยแล้ว
นั่น นั่นคือผีมาแล้ว
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
กูทำอะไรได้น้อง
ตาเหลือกเลยเฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาชีวิตรอดจากไอ้หัวกลม
มานี่
ใช่ใช่
ๆมึงระวังนะเว้ย
วิ่งฟาด
อ้าวตัวแตกแล้ว
ช่วยกันปิดบ้าน
เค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 
ช่วยกันปิดบ้านปิดไงอะ ไอ้นี่เหรอ
กดคลิกกดคลิก
เอา กดคลิกนึงแล้วก็ลากคลิกค้างแล้วก็ลาก
ใช่
อ๋อ
กูแม่งฮิตคลิปกูวิ่งไป
ไอ้
<laughs> ไอ อยู่คนเดียวระวังโดนผีหลอกนะ
ผมเดินไปจะไปตรงไหนก็ไม่ได้อะไปตรงไหนไปบ้านไหนมันก็อยู่ทุกหลังเลยผมไม่ไปไหนผมอยู่ตรงจุดเกิดแล้ว
<laughs> อ้าวกี่ขาแล้ว มึงพากูมาเล่นอะไรเนี่ยเฟมเกมเห็นน่ากลัวเลย
มันอยู่ทุกหลังเลยผมโอ้ไปไหนไม่ได้เลย
รู้เลย
ไม่เห็นน่ากลัวแล้วผมกรี๊ดเกือบตายเลยพี่
ไอ้เกือบตายจริงอ่ะ
เลย เฮ้ย
เหมือนตายไปแล้ว
พวกมึงปิดกันไม่สนิทเลยทำไมปิดกันแค่แถบเดียวมึงก็ปิดขึ้นปิดลงหน่อยดิ
ไม่พี่ แบบมันมีบ้านแล้วผมก็วิ่งเข้าไปในบ้านแล้ว
เฮ้ย
ไอ้มันโง่
มันก็ พุ่งออกมาเลยอ่ะ
อะไรมันได้เห็นข้างนอกไง
โอ้ดูมึงดูประตูหน้าดิกูปิดโคตรมีชิดอะ
เนาะ
ผมอยู่นี่แหละผมไม่ไปไหนละไปหา TikTok ดีกว่า
อ้าว อ่า แปลว่า
ปิดดิ
เข้าได้ออกไม่ได้เฮีย
โอ้เออกูเข้าก่อนเดี๋ยวปิดนะห้ามกูเข้า
อ้าวอะไรเนี่ย
อะไรอะ
โอ้แล้ว
อุ้ย The sun is setting
Setting
ไปรีบสร้าง
ตัดเซ็ตแล้วน้อง
พระจันทร์กำลังตั้งค่าไอ้พระอาทิตย์กำลังตั้งค่า
หาย
ไปเลยฟาร์มรีบรีบสร้างรีบสร้างอืม
อ้าว
<laughs> มึงสร้างอะไรเนี่ยตัว
ไหนดูดิจะน่ากลัวตั้งแค่ไหนก็แค่ไอ้หัวกลมๆโง่ๆอ่ะ
ไอ้ที่มันมาแล้ว
ผมยังไม่ปิด
มันจะโหดขึ้นแน่นอน
อ้าว โอ้จะแค่ไหนกันเชียววะแล้วปิดอะไรกันอย่างงี้นะโอ้โห ไอ้เหี้ยถ้าเป็นกูกูรอดมาได้เนี่ยแม่ปิดกันได้สวยงามจริงๆเลยวะ
Why am ปิดบ่ได้
อะไรเนี่ย Do you want the gift follow อะไรโอ้โหกูชอบกิฟไหม เลยไอ้ตัวกลมๆโอ้มองไม่เห็นวะ
มันบินได้ไหมอะ
เมื่อกี้กูเห็นมันบินอยู่นะ
บินไปกัน โอ้โห
เพราะว่าบินขึ้นมาได้
มันบินได้บินได้บินมาเกาะหัวเลย
ผมโอ้โห กูสามมาอยู่ที่สูง
อะไร
อะไร
ไอ้มันบินได้โอ้ยไอ้มันมืดจังวะ
เออมีสองตัวมีสองตัวมีสองตัวโอ้ยเยอะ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 
กูโดน
เอาไอ้ตอนตายแล้วเฮ้ย ไอ้ดีรอที่เราใจหัวกลมๆมา
ไอ้บ้า
โอ้โหไอ้กินกูกินกู
พี่สี่โอ้30 ตัวบินวนเลยโอ้
โอ้ย เอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น
เป๊ะเป๊ะเป๊ะปิดปิดปิด
หมดเวลาตั้งค่าพระอาทิตย์
เอ้ยกูจัดการเองกูเลือดเต็มแล้ว
ไอ้เหี้ยมันอยู่ในบ้าน
กูจัดการ
มันอยู่ในบ้าน
โว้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 
มีน้ำพอมีน้ำพอ
โอ้โหโอ้โห
ตีตีตี
ตีมันเลยตีมันเลยเออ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 ไอองคลักษ์องคลักษ์ เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้น้อง
องครักษ์องครักษ์ พวกเรา
ไม่น่ากลัว
พวกเราแม่งรอด
ที่ เห็นยี่ทำกูขนลุกได้กูได้ปะ
ไม่น่ากลัวแต่มาเยอะเหรอเน้นหมาหมู่ไอ้เหี้ย กูแม่งทีมเวิร์กว่ะมีทีมเวิร์กไอ้น้องกูไม่กลัวไอ้เหี้ยเลยเหรอ
ทีมเวิร์กทีมเวิร์ก
ไม่กลัวไอ้คน
เนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้าตึงหน้าตึง
ไอ้คนที่กลัวมันกรีดลั่น
ไอ้เหี้ยที่อยู่ไหนครับวะ
โรงพยาบาล
เฮ้ย acting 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 โอ้ไม่น่ากลัวกันแล้ว โหระวังเฮียแล้วโอ้
กูเข้าไม่ได้
ติดแม่งเลย
กูเข้าไม่ได้
อ้าวไม่ต้องเข้าหรอก เอาชีวิตรอดไปซะ
เจ้าด้วย
โดนแล้วโดนแล้ว
เข้าได้อ้าวอยู่ก็ทะลุเขาได้
วางเป็นไรตรงนี้
โอ้โหแล้วมึงฉายแสงได้โคตรเฮียเลย
ไอ้เช้าไอ้เช้า
จะเช้าแล้วจะเช้าแล้วโอ้ยกระจอกว่ะ
เป็นแค่ตัวกลมๆอ่ะ
เออ
เออแค่ตัวกลมๆ
บางอาจมากัดหมาป่า
โอ้
อีกอ่ะ
โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออแล้วหมาป่ากูร้องเป็นหมาเลยไอ้เหี้ยตอนโดนไล่กัดอ่ะ
<laughs>
เราไปหาสะพายไหม
ไอ้เหี้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยมีเงินด้วยวะเก็บเงินก่อน
เฮ้ยเจอ warehouse
สวย อ๋อมันต้องซ้ำศพด้วยไง
พี่เลยนะ
ไม่รู้อ่ะกูซ้ำไว้ก่อนเอามัน
เออข้างบนมีด้วยว่ะโอ้โหไม่มีทุกบ้านเลยนี่ว่ะ
พี่วิ่งไปไหน
มันมีทุกบ้านเลยอ่ะ
พี่วิ่งไปไหนกัน
โอ้ยถ้าพวกกูได้อาวุธพวกมึงก็ไม่น่ากลัวเลยพวกโง่แค่ให้หัวกลมๆก้อนเนี้ยเดินได้ไอ้เหี้ย
เกมนี้ เขียนว่ามีกระสุนน่ะแปลว่าต้องมีปืนดิ
อ้าวรีวอลเวอร์ยิงเลย
เขาอยู่ไหนกันหมด
เฮ้ย
เกม
พี่อยู่ไหนกัน
อยู่
เดินมั่วรวยหมด
จริง
ไอ้มึงอยู่ไหนเนี่ย
พยายามหาอาวุธอยู่ตอนนี้
บ้านฟ้า
เฮ้ยกูเจอ lantern กูเจอ lantern
สวยสวยสวยเอากลับมาเอากลับมาด้วย
ไอ้จีนันทน
โอ้
จะเข้าไปไงอ่ะ
กูเลย
โหเฮ้ยแต่กูไม่มีอาวุธอ่ะกูกลัวเจอกลมๆอ่ะ
เอาไม่ได้อยู่โรงพยาบาลกันแล้วเหรอพี่
อ้าว ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่
ออกมาหาของดีไอ้จะตายห่างกันอยู่แล้ว
หายไปหมดแล้ว
เอางั้นผมไม่ไปไหนอะผมอยู่นี่แหละผมแคมป์ละ
ดีมาก
เลยไปทำหน้าที่แล้วโอ้
ไม่คิดว่าจะอยู่กูเกิดตรงหน้ากู
ไอ้เฟิร์สอะไรอีกอะเสียงค้างออกมาแล้วเนี่ย เอาแล้วเรียบร้อย
สวัสดีครับ
เฮ้ยกูไม่มีอาวุธกูไม่มีอาวุธ กูไม่มีอาวุธ
ที่ไหนกัน
เอากูดิ้นกูดิ้นอ้ากูโดนกัด
朋友是一个坚韧不拔的纪录片。
กูแตก เฮ้ยเฮ้ยมีขนมให้ข้างบนมาโอ้ยฉันแล้วอ้าวครูบากูได้ครูบาว่ะมึงโดนกูไอ้เหี้ย
ได้ครูบาเลยอ่ะพี่
ครูบาอาจารย์นะครูบา
เฮ้ยไปนึง
ได้ครูบานี่รวยน่าดู
กูส่องก่อนกูส่องก่อนว่าอยู่ไหนกันโอ้โหโรงพยาบาลอยู่ไหนวะเนี่ย
พี่มัน จะมืดแล้วพี่
กูเจออะไรคิด
แล้วสุดท้ายแล้วผมก็อยู่คนเดียวอีกแล้วอ่ะ
เออจะพูดแล้ว กลับมา
เออพี่ก็อยู่คนเดียวน้องพี่ก็อยู่คนเดียวอ้าวไอ้เหี้ยมึงเจอซุปเปอร์เออระเบิด
นี่
โว้ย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 พวกมึงเนี่ยเยอะเกินไปแล้วอ่ะ
ถ้ามันเข้ามานี่ผมซัดมาแน่เลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแถวนี้แม่งเต็มบ้านเต็มเมืองกันหมดเลยวะ
กลับบ้านกลับ
จริง
อ้าวไอ้เหี้ย
บ้านกลับบ้านทุกคนกลับบ้านก่อน
กูตีแม่งตีแม่งเลยนี่
เฮ้ยยิง
กลับบ้านกลับบ้านก่อนไม่มีที่
ไอ้อะไรล่ะชี้อะไรล่ะ
เราไป
นี่กินขนมก่อน โรงพยาบาลอยู่ไหนวะ อย่าไปกูไม่คน
ใหญ่ๆเลย
หาโรงพยาบาล
อ่า
เฮียเดือดจันกำลังตั้งแช่
อ่า อ่า
พระจันทร์กำลังตั้งแช่พี่ตูน
เรียบร้อย
รีบมารีบมาพี่รีบมารีบมา
ตูน ตูนตูนมึงตามถนนมา
ถูกไหมวะ
ถนนไหน
ได้ได้ได้
อย่าลืมซ่อมด้วยปั๊มเลยปั๊ม
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดโอ้ยโอ้ยโอ้ยกำลังไป
เร็ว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 
ไหนอะอยู่ไหนตอนถนนมาแล้วเนี่ย
มีพวกแล้วมีพวก
นี่ก็จะบอกว่า
โอ้ my god
อย่าเพิ่งปิดนะ
เชี่ยมืดแล้ว
รอรับไปตูนก่อน
ออกไปทำไม
กูอยู่ไหน
นี่ไงไอ้ตูนไอ้ตูนไปเห็นกูบ้างเห็นกู
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูกำลังไปเรากำลังไปช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
รับคนรับคน รับคนเข้า
ไหนไหนไหน
คิดไปก่อนจะไม่มา
รับคนเข้ากันคนออกรับคนเข้ากันคนออก
เดี๋ยวมาเร็ว
วันนึง stamina หมดไอ้เหี้ย
แล้วเมื่อกี้แล้วตอนที่ผมอีแอบยงบนอะที่พี่เฟรมบอกว่ามันบินได้อะ แล้วก็บินขึ้นมาหาผมเลยอะ
ไปไป เฮ้ย โดนโดนโดน
น่ากลัวพี่
ฮะ
โดนฟาร์มดูนี่
แต่ว่า
เฮ้ยไอ้น้องก๊อก19เอาอะไรรันอะไร
นี่ไงมัน
กลัวไหมอ่ะกลัวไหมอ่ะกลัวไหมอ่ะ
เนี่ยนี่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 
กลัวไหมอ่ะ
ถือกระบอง
นี่
กลัวไหมอ่ะกลัวไหมอ่ะ
โอ้ย
ได้ใช่ไหม
อ้าวมึงสัตว์ตีเลย
อีกสามสี่ตัวโอ้ย
ตีโดนตี
มาดิ
ไอ้
มาดิ
ตี
มาดิ
ตีตีตี
ฉัน
เยอะมาก
ตีตีตีกูตีกูตีกูตีหัวแตกหมดอ่ะไอ้หัวแตกไอ้ตัวกลมๆโง่ๆ
จะมา
สวยสวยสวยกัดกูเหรอ
กูตีกูตี กูตีกูตีเฮีย ตีตีโอ้ยมีบอสด้วยเฮ้ยมีบอสด้วย เฮ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ยกินกระชาร์จ เอาฝันหล่อเลย เอามาเล็กกูอ่ะ
มาแล้วเพื่อนกู
เออ
วะเนี่ย
เออ กูอยากเกิดอย่างเงี้ยไม่อยากเกิดไกลแล้วอ่ะเอ้ยยิงมันมันกำลังมองกูคนละหน้าตาโคตรเฮียเลย
เอาแล้วชาแล้ว
เช้า
ไป
จริงเช้าเจเช้า
โอเคโอเคพระจันทร์ออกแล้วพระจันทร์ออกแล้วพระจันทร์ออกแล้วไอ้เหี้ย
หาบ้านไม่เจอเชี่ย
กูเกิดมาแล้วกูเกิดมาแล้ว
เดี๋ยวเราก็มาโดนตัวเล็กดุมกระทืบอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเกิดมาพร้อมไม้เป็นบอลอ้าวกูไม่กลัว
อ้าว
อ้าว
แล้วพร้อมอาหารด้วยพร้อม survival
เพราะฉะนั้นแล้วผมขอปืน
ไหวไหว
เอาเกิดมาพร้อมกูไป
ไป
เฮ้ยกูมีโกกาโกลาเฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะ shotgun
เฮ้ย
เนาะ
shotgun กูจะ shotgun มาดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้ตูนแม่งแอนเจลเนี่ยช็อตกันเพลงสมัยเด็ก
ไอ้เหี้ย
เห็นมันเป็นโกดังอ่ะ
เฮ้ยพี่ตูน
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยคนไทยเจอกันว่าทุกคน
เฮ้ยนี่ไงเจอกันเจอกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยต้นเว้ยไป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 
ท่านตัวเงินตัวทอง พวกท่านนั้นมีสติปัญญาอันน้อยนิดก้อนพระมังสาของพวกท่านนั้นลอยได้นะ พวกสัตว์ทั้งหลาย ท่านนั้นเป็นตัวเงินตัวทอง
อ้าวตายดีตายดีมึงอะกิ้งดีกิ้งหลุนหลุนนะกิ้งหลุนหลุนนะตีหัวแตกเลยเฮ้ย
หนีมันหนี
มา
เจอกูกิ้งหลุนหลุนนี่เฮีย
เฟรมเราต้องหาหัวหน้าแก๊งเรา
โอ้ยพี่เจอยู่นี่
พี่อยู่อีกบ้านนึงพี่อยู่อีกบ้านนึง
หัวหน้าแก๊งเราแม่งอัดหนูเมื่อคืน
พี่อะไรอะไรโง่อะไรมึงควายตายซะอีกเย็ดแม่เย็ดแม่ตายอือเฮีย
เรียบร้อย
เออกูมาทุกคำอะ
มันเรื่องก็ไม่รอดหรอก
ไหนอะ
เฮ้ยถอยหลังมาถอยหลังมา
ไหน
กูมี GPS
ไหนมึงอยู่ไหน
โอ้ยพี่ผมตายพี่
เรียบร้อย เอาบดีเกิบไม่มีเฮียอะไรเลย
เอาพี่ตูนเอาพี่ตูนหายอ่ะเอาพี่เจวิ่งมาเลยวะ
เฮียกู พี่ก็อยู่ที่เดิมอะน้อง
ไหนวะจะคิดแค่ตอนพี่ตูน
ฮะ
ตูน
โอเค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  let's go let's go let's go
ลงกลุ่มได้แล้วลงกลุ่มได้แล้ว
เจอแล้วโว้ยเจอแล้วโว้ย
ไอ้อยู่คนเดียวไอ้อยู่คนเดียว
อ้าว
อยู่ไหนกันนะผมเพิ่งเกิดใหม่แล้วผมอยู่คนเดียวอีกแล้วเนี่ย
พี่กำลังไปรับ
<laughs> ระวังกิ้งหลุนๆนะน้องกิ้งหลุนๆนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเครื่องเจอเครื่องเจอเครื่องใครมีที่ว่างเก็บหน่อย
เอาเลยเอาเลย
ผมมี
เจอเรดาร์น้องไอ้มาเอาไอ้มานี่ไอ้
เอาเรดาร์พี่เรดาร์ไม่ว่าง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 ถ้าเจอปืนจะว่างพี่
เออเรดาร์เรดาร์เรดาร์ อ้าวไม่เอาเรดาร์ไปหาคนเหรอ
เอา
ก็ไม่เอาเหรอเดี๋ยวเพื่อนหลงไง
ไอ้เหี้ยอยู่ในบ้านไอ้สัตว์ตกใจหมดเลย
นี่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 
พี่เห็นแล้วช่วยน้องชาย
ช่วยด้วย
เอาไอ้นี่นี่เฮียอะไรตีแม่งเลย
เฮ้ยน้องชายพี่จะตายห่าแล้วช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยสะดุ้งเลยสะดุ้งจริงไอ้สัตว์
อะไรอะ
อ่ะก็บอกแล้วมันน่ากลัว
นั่นนะ
Get out get out get him out
อะไร
อยู่ไม่โผล่มาพี่ตกใจเฉย
กูผี Roblox เหรอ
ผม เรเจอร์โดนทีม
กูผี Roblox เหรอ
น่า
ตีหัวแตกเลย มึง
เออ
เจอพวกกูลมไอ้เหี้ยกูแม่งไอเวเจอร์แอสเซมเบิล ตึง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 อ้าวไอ้เหี้ย
ปิดบ้านปิดบ้านไปปิดบ้าน
โอ้โห
ไปปิดบ้าน
มา
โอ้ยบ้านนี้ได้อยู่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 
อยู่บ้านนี้ก่อนอยู่บ้านนี้ก่อน
เฟรมมาเฟรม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 ไอ้เฟรมแม่งไอ้เหี้ย fighting in the way ป่ะเฮ้ยกระสุน shotgun พี่ขอ
แล้วเนี่ยกูมีปืนแต่กูตาย
อ้าว โอ้ยกระสุนกู30 นัดเลยวะ
อยู่ชั้นสอง
เหี้ย
มึงโดนกูแน่ไอ้เหี้ยบอสไอ้เหี้ย
กายล่างเลย
กูให้มึงมาสัก2-3 ตัวกูก็ฆ่าหมดอ่ะ
พี่ฟาร์ม
ถ้าเป็น
อ้าวมึงมาดิไอ้เหี้ย
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เอ้ยมัน
ไอ้เหี้ยระวังบ้านมา
ปืนเขาใช้
เอาเดี๋ยว
ไอ
เดี๋ยว
ระวัง
พี่ดูเลย
พระบิดาสิ้นชีวา
เชี่ยมาทุกคำมากูอะเซนเซอร์มัน
โอ้โห
เซนเซอร์ยับยับ
อืม
เซ็นเซอร์ยับยับ
เฮ้ยลงไม่
เฮ้ยไม่ตายวะเฮียกี่ทีตายเนี่ย โอ้โหโว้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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยโอ้โหโดนกัดโดยกูกินขนมก่อน เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เกิดแล้วเกิดแล้ว
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ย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  อ้าวเชี่ยนี่ตายไอ้โง่ อะไรเราไอ้กิ้งหลุนหลุนเลยมึงแม่งเป็นแค่ขนุนเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเคครับ
เหี้ยสองยองกันอีกอะ
อ่า มีใครรอดบ้างรอด
เฮ้ยรอดรอดกูรอดกูรอดกูแม่งอย่าเฮ้ยโอ้ยลูกสองไม่ได้ใช้งานเลยวะ แม่งอย่างเก่งเลยเหี้ยเลย
ไม่อะ
เพื่อน
坚韧
เฮ้ย
มึงไม่ต้องห่วง
不拔的精神。
เฮ้ยเหี้ยขายเหี้ยไอ้วะเฮ้ยขาย
ลูกย้อนตรงนี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเจอขาย เฮ้ยงูดิ้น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 
2,000 years later.
เฮ้ยกูเข้าไง
เราจะได้รู้กัน
มึงเข้าเองกูเข้าไงเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงถืออาวุธ
อ๋อ
แล้วมึงแบบ
เอ้า
ซิกแซกเข้าอ่ะพี่ซิกแซก
ใคร
ยังเข้า
เข้าอ่ะ
นี่แล้วนะ
เฮ้ย
เอาได้เฉยเลย
ไอ้เหี้ยเทคนิคเหี้ยอะไรกันวะ โอ้โห
เทคนิคประสบการณ์ประสบ
มีการสอบ
พี่จน
นี่พี่ตูนมาตรงนี้พี่
ฮะ
ผมมีอะไรพี่อ่านดิ
อะไรกัน
ผมมีอะไรพี่อ่านคุณไปดูของให้ก่อน เอ้ย ตายง่ายกว่าเดิมไม่รู้ป่ะ
ไม่รู้กูปิดละไม่ออก <laughs> อยู่นี่กับผมแหละ
พี่จนผมมีอะไรดูพี่
เหี้ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแต่มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่มันน่าจะได้อยู่นะตรงเนี้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่ปิดไฟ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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ยเฮ้ย
เปิดไฟสิ
แอบแอบ
ปิดทำไม
ตัวใหญ่มาเหรอ
ตัวใหญ่หมาพี่ตัวใหญ่หมา
หรอ
เฮ้ยมันมาลงหัวใคร
มันอยู่งี้เลยไอ้มันเห็นบ้างมันจะกินมึงอ่ะไอ้เฮ้ยมาดูตามันดิ ไอ้เฮียดิ อือ อือ อ้า
ไอ้เหี้ย
มันจะกินมึง
ไอ้ มึงไม่บอกพวกกูว่ามึงโดนล็อกหัว
ผมไม่รู้ไหมผมก็นอนอยู่ใต้ห้องบันไดอ่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่มาใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับและที่อย่าลืมกด Subscribe นะครับผม บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม Let's go.
JJ and his fucking bag.